หมบเขาให้
จะไปไหนกันเล่า พวกข้าอุตส่าห์ส่งคนรักให้เจ้าทั้งที ไม่ปลื้มหรือไง
ไม่พวกเจ้าจะมาไม้ไหน
หมายอะไรกัน คนก็แค่อยากกอด
นี่ข้าไม่เล่นกับเจ้านะข้าขอเตือนเจ้าไว้ก่อน
ดูๆแบบเนี้ยยิ่งชอบเลย
เดี๋ยวนะ นี่ แล้วพ่อของเจ้าล่ะสุริยะ
ไม่รู้สิ
ออกไป
ขันแก้ววิเศษ